สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณมีบางสิ่งอยากสื่อสารกับคุณนะคะ ขอให้พี่ไพ่จงให้คำตอบด้วยค่ะ Temperance Ten of Cups Page of Pentacles Two of Swords ตอนนี้นะคะ ตัวคุณกำลังต้องการที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง ให้ใจของคุณมีพลังมีความสมดุลมากขึ้นนะคะณตอนนี้อาจจะกำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง แต่ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจยังลังเลใจอยู่นะคะไพ่บอกว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นคือมันเหมือนกับมันต้องเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มันจะเป็นบททดสอบชีวิตของคุณว่าคุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหม สามารถที่จะทำให้ตัวของคุณนะคะ มีความเข้มแข็งได้มากขนาดไหนเนาะไพ่อยากจะให้คุณนะคะ พยายามที่จะแบบรู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะ รู้จักคุณค่าในตัวของคุณเอง แล้วก็ไม่ให้ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคค่ะ ไม่ว่ามันจะหนักหนาแค่ไหนนะคะ ไม่ว่ามันจะมีสิ่งที่เป็นแบบติดพันธนาการมากขนาดไหนนะคะคุณก็ต้องมุ่งมั่นเดินต่อไปอะค่ะ อย่ากลัวกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็คุณจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ สามารถที่จะเลือกตัดสินใจในสิ่งที่มันถูกต้องที่สุดนะคะแล้วตัวของคุณเองนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จได้เนาะ มันมีไพ่ของ10ถ้วยที่เหมือนกับคุณกำลังรอคอยที่จะทำให้ตัวเองอะค่ะ พบเจอกับความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะถึงแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้นะคะ Page of Pentacles ก็คือทุกอย่างมันต้องเรียนรู้อย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แต่ว่ามันจะสำเร็จได้แน่นอนนะคะ แต่ใจคุณก็ต้องมีความสุขกับตัวเองให้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีความมุ่งมั่น เพราะว่าคุณเป็นคนที่พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่แล้วค่ะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับน้ำไม่เต็มแก้วนะคะ คุณพยายามที่จะแบบปรับอารมณ์ปรับจูนตัวเองอยู่เสมอนะคะ ซึ่งมันทำให้ใจของคุณเองเข้มแข็ง แล้วก็คุณก็จะสามารถทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณโชคดีมากๆค่ะ